โอ้ย ร้อน คักคักร้อน ครับผม ก็กราบสวัสดีมิตรรักและแฟนเพลงนะครับ FC เป็นที่รักพี่น้องชาวหวานเจี๊ยบนะครับพี่น้อง ชาวเหล็กในทุกท่านนะครับ โอ้ยร้อนพี่น้องเลย อยู่ใส่เบิดละเครื่องไม้เครื่องมือมดแดงไอ้จะกัดเด้อ ครับ ผ่านผึ่งโพงทัศานประแดกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผ่านชลาหน้าตาสุดยอดหน้าตาดีนะครับพี่น้องเอ้ย หาผึ่งหาเมียงครับ ทำเก่าหลายมือตัวเนาะครับเนาะคลิปเกือบบ่ได้ลงบ่ได้เฮ็ดจักเทีย พ่ออยู่ ทั้งพุ่นแหละครับครั้งหนึ่งอยู่ต่ำๆหนึ่งดอกครับบ่ได้สูงบ่ได้ขึ้นต้นไม้ดอกครับยืนกับพื้นก็ ตัดได้เลยนั่นได้เลยนะครับ ช่องทางการติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านใดที่ติดตามทาง Facebook ก็ผ่านพึ่งพงทศานประแดกนะครับหรือว่าจะเป็นที่ ช่องทางของ YouTube ก็กลิ่นเกสรป่าฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจไปกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหรือว่าถ้าท่านไหนที่สะดวกทางทาซานประแดกแฟนเพจก็ไปกด follow ได้นะครับเดี๋ยวผมทำครบแล้วจะพาไปชมนะครับว่ามัน พอได้ไหมนะครับ อากาศสุดๆร้อนพี่น้องเยี่ยมครับ อ่ะครับ โอ้หมุนหมุน หมุนหมุนชีวิตมันต้องหมุนนะครับ นี่ครับพี่น้อง อาจจะพอได้อยู่นะครับ ระยะนี้ก็เริ่มสิหลบลมหลบฝนแล้วครับเด้อผึ่งก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเตรียมการครับ ออกมาแต่งตัวก่อน โอ้ยน้ำเกาะหัวตำตาโอ้ อ่ะเตรียมตัวครับ ครบครับมาพร้อม เดี๋ยวนะครับ วางกระเป๋าก่อน หลายอย่างหลายแนว โอ้ยเจ็บ โอ้ยตอดเจ็บครับพี่น้องเลย โอ้ย เป็นใจเลย อ่ะพี่น้อง ถืออยู่ นะครับ อ่ะพอได้พี่น้องเลย โอ้น้ำเป๊ะๆครับผึ้ง รุ่นนี้ แป๊ะๆน้ำ หอมกลิ่นไรจังเลย โอ้ยตอดขา โอ้ย หมุน ทำเล่นทำหัวเลยมันดูดี ครับพี่น้อง น้ำไม่เอาครับ ปล่อยไว้น้ำ อ่ะพี่น้อง เปียะ อุ้ย อุ้ย ทะลุถุงมือ อู้ เจ็บเจ็บ ตอดเด้อพี่น้องตอนนี้ ตอด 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 อุ้ย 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 ดู ฝูงมดแดงนะครับ แตกมา ใส่กับมดแดง ตุบตับ ตุบตับอยู่ดิ โอ้ย เจ็บพี่น้อง ตอดเด้ผึ้ง มันจะทำเล่นทำหัว ครับ ใช่ละ ครบ ครบอยู่นี่ ไปพี่น้อง ไปเอาของเถอะ มันตอดหลังข่อย เจ็บ อู้ ทะลุถุงไม้ถุงมือ